นิทานอีสป เรื่อง กวางหลงเงา กวางตัวหนึ่งมองเห็นเงาตนในลำธารจึงรำพึงขึ้นว่า ข้านี่โชคดีจริงๆที่มีเขาแผ่กิ่งก้านดูสง่างามแต่ขายาวเก้งก้างนี่สิช่างน่าเกลียดไม่เหมาะสมกับเขาอันสวยงามนี้เลย ทันใดนั้นเสียงของหมาล่าเนื้อและนายพรานก็ดังใกล้เข้ามา เจ้ากวางก็รีบกระโดดวิ่งหนีไปจนเกือบจะพ้นภัยแต่แล้วเขากวางก็เกี่ยวติดกับเถาวัลย์จะดิ้นอย่างไรก็ไม่หลุด หมาล่าเนื้อจึงตามมาทันและขย่ำกวางไว้ได้ กวางรำพึงกับตนเองก่อนสิ้นใจว่า ข้านี่ช่างโง่เขลา หลงชื่นชมว่ามีเขาอันสวยงามแต่ขาเก้งก้างนี่ต่างหากที่จะพาให้รอดชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีประโยชน์อย่ามัวแต่หลงไหลในสิ่งที่สวยงาม